คุยกับทีละคน
อ๋อ
นะครับ ก็ไม่มีอะไรผมก็รู้สึกว่า ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้น แล้ว ก็ได้ขอบคุณทุกคน ที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างดีนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คงยังช่วยกันได้อยู่ เราก็ยังไม่ชัดเจนรู้ว่าเราไปไง ก็ถือโอกาสเพราะว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงการประชุม สภากลาโหมงวดหน้ามันก็สิ้นเดือนกรกฎาคมก็อาจจะไม่ได้เจอกันก็เลยลากันไว้เผื่อ ลากันเผื่อแล้วไม่ก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังทำงานกันไปได้ แล้วก็ขอบคุณทุกเหล่าทัพที่ผ่านมาได้ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในการทำงานอย่างดี ซึ่งผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสมาทำงาน ที่กระทรวงกลาโหม แล้วก็ถ้าอะไรที่ยังช่วยได้ถ้าผมอยู่ในรัฐบาลก็ยินดี
ได้มีการสั่งลาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีลาพิเศษนะครับ ไม่ได้ลาพิเศษนะครับ ก็คือก็ในการเมืองมันไม่แน่นอน แล้วก็ขณะนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ทุกคนก็ได้เขียน จดหมายยืนยันประวัติไปแล้วนะครับ ก็ อะไรที่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ได้พูดไว้เป็นสองทางว่า ถ้าต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ขอบคุณทุกอย่างที่ได้ช่วยเหลือมานะครับ ก็ ถ้าหากว่ายังอยู่ในรัฐบาล มีอะไรที่กองทัพอยากให้ผม ทำงานช่วยเหลือสนับสนุนอะไรได้ผมยินดี เพราะผมเห็นว่าการมาทำงาน ผมก็ได้บอกว่าทุกคนว่าผมมาทำงานที่นี่ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะหลายเรื่องเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเข้าใจก็ได้เข้าใจ แล้วก็บอกว่าผมก็เห็นว่าทางกองทัพทุกหน่วยเราเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ทุ่มเทต่างๆนะครับ ในการทำงานก็ขอบคุณทุกคนที่ได้ช่วย แล้วก็คิดว่าอยากให้ยืนยันแล้วก็ทำงาน อย่างเต็มที่อย่างนี้ต่อไปเพื่อจะได้ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศของเรา
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณไหมครับว่าท่าน
รัฐมนตรีครับวันนี้ได้คุยเรื่องระเบิดภูเก็ต
เอาทีละคน
ย้าย ขอก่อน อันนี้เป็นการส่งสัญญาณไหมครับว่าท่านจะย้ายไปอยู่กระทรวงอื่น
ไม่ได้ส่งสัญญาณก็เป็นการทำพูดตามปกติที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
ส่งกรอกประวัติเนี่ยแสดงว่าเราต้องย้ายกระทรวงถูกไหมครับท่าน
เปล่าครับ ท่านให้กรอกทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะยังอยู่ อาจจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีกระบวนการมากในการตรวจสอบประวัตินะครับ อย่างปกติ 2-3 วันก็จบแล้ว อันนี้มันจะต้องไปตรวจสอบอีกหลายที่ ก็ รัฐบาลกำลังจะต้องทำงาน ก็อยากให้ทุกอย่างมันพร้อมเร็ว ทุกคนที่ทำงานมานี่ก็ทำได้หมด
ใจหายไหมครับเพราะว่าคุมทหารมาเผื่ออาจจะต้องไปคุมอส
ยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น อย่าไปถามขนาดนั้น ถึงเวลาถ้ามันจะต้องจากก็จาก ถ้ายังต้องทำงานอยู่ก็เต็มใจและทำงานด้วยความเต็มใจ
ท่านครับโครงการต่างๆ